สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ คอม challenge ผู้ที่ต้องการทำ quest นั่นเองนะครับ ตอนนี้มันก็จะมี comp ที่จะเปิดตรารุ้งด้วยการทำ quest นั่นเองผมจะมาแนะนำถ้าใครต้องการความท้าทายนะครับ วันนี้อยากจะทำ comp รุ้งให้ได้อะไรอย่างนี้นะครับ มี 3 คอมจะมาแนะนำแล้วก็วิธีการทำรุ้งด้วยนะครับ อาจจะ ไม่มีตัวอย่างในการที่ทำรุ้งเสร็จแล้ว เพราะว่าในการเล่นจริงเนี่ยการที่จะได้ตาตรงนี้เนี่ยมันยากมากนะครับ น่าจะประมาณแค่ 5%เท่านั้นที่สามารถทำได้นะครับ ในโหมด rank นะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ไปดูกับ comp แรกเลยแล้วกันนะครับ คอมแรกเลยครับ ก็จะเป็น Battle Academia ถ้าจะเปิดตรารุ้งได้นะครับ ต้องเริ่มด้วยตัว Battle เนี่ย7ตัวถึงจะเปิดทำ quest ได้นะครับพอได้ 7 ตัวปุ๊บหรือเลเวล7หรือ 7 ตัวก็แล้วแต่ จากนั้นเนี่ยครับเขาก็จะนับจากไอเทมที่สมบูรณ์ครับรวมกันในแต่ละตาบวกบวกไปจนกว่าจะถึง 175 point สมมุติในเลเวล 7 เพื่อนๆเนี่ยมีไอเทมสมบูรณ์คือประกอบเสร็จแล้วเนี่ย 5 ชิ้นเวลาจบตานะครับ นั่นหมายความว่าก็จะบวกไป 5 นั่นเองนะครับก็ได้มา 5 คะแนน ไม่สนใจว่าตานั้นจะแพ้หรือชนะนะครับ ส่วนตาต่อไปอาจจะมี 6 ชิ้นนะครับก็บวกเพิ่มไปอีก 6 ชิ้นจาก 5 ชิ้นก็เป็น 11 ชิ้นประมาณนี้นะครับ จนกว่าจะถึง 175 ถึงจะเปิดตรารุ้งอันนี้ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะทำยากครับ ถ้าใครอยากทำ challenge ก็จัดไปนะครับผม ไปดู comp ต่อไปนะครับ comp ต่อไปนั่นก็คือ Soul Fighter นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ Soul 8 ตัวนะครับ ถึงจะเปิดทำ quest ได้นะครับ เมื่อได้ soul 8 ตัวนะครับ quest ก็คือต้องชนะ 10 ครั้งถึงจะเปิดตรารุ้งได้นะครับ ง่ายๆแค่นั้นเลยครับทำไงก็ได้ให้ชนะ 10 ครั้งแค่นั้นเอง แล้วก็เปิดตรารุ้งได้นะครับ ผ่านไปเลยนะครับ เอาแต่เนื้อเนื้อโอเค อันต่อไปนะครับก็จะเป็น Star Guardian นั่นเองครับ ส่วน Star Guardian ก็คล้ายๆกันครับ ครบ 8 star นะครับ 8 ตัวก็จะเปิด quest ใช้งานนะครับ quest ที่ทำก็มันก็คือการเก็บ mana นั่นเองนะครับ 20,000 mana นะครับ ถึงจะเปิดตรารุ้งของ Star Guardian ได้นั่นเองนะครับ ผมก็ไม่เคยทำได้มาก่อนนะ กับ Star Guardian ค่อนข้างที่จะยากนะครับ 20,000 mana นั่นก็คือการใช้ mana ในแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ บวกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนเปิดตาแล้ว มันจะเก่งยังไงก็คือการเปิดตาก็คือมันเหมือนคล้ายๆกับ ultimate นะครับ มันจะมีเพิ่มเลือดเพิ่มสถานะทุกอย่างนะครับ คือบอกได้ว่าถ้าเปิดตาก็คือชนะแทบ100%เลยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ไปท้าทายกันดูนะครับ ส่วนตรารุ้งต่างๆ ก็มันก็มีนะครับ อย่างคิดสั้นอย่างเงี้ยก็แต่ว่าเขาไม่ได้ทำ quest นะครับ ก็ต้องไป สร้างตามาใส่นะครับ ไม่ได้ทำเควส ทำเควสก็จะมีแค่ 3 คอมพ์ที่บอกมานั่นเองนะครับ โอเคครับผม ข้อมูลนี้ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนไปตาม patch ต่างๆนะครับ patch นี้ก็เป็น set15.1b นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะทำมันได้สำเร็จสักครั้งในชีวิตในการเปิดตรานะครับ ถ้าโหมดธรรมดาเปิดได้แล้ว ลองขยับไปอีกขั้นหนึ่งก็คือไปเปิดตราในจัดอันดับดูนะครับ ท้าทายเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครต้องการให้แนะนำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมส่วนช่องผมนะครับผมก็จะ stream เกือบทุกวันนะครับ หยุดวันพุธวันหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยในนั้นได้นะครับ เวลาก็ 11 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ